เจอชุดหน้าต่างสูงๆโถงบันไดแบบนี้ครับ นอกจากผ้าม่านแล้วมู่ลี่ก็เป็นอีก choice หนึ่งที่ลูกค้านิยมนำมาติดตั้งกัน วิธีการใช้งานก็ไม่ได้ยากครับ งานสั่งผลิตมู่ลี่ของเรา สามารถ customize เลือกไซส์เลือกสีใบและเลือกการใช้งานให้สะดวกได้ หน้าต่างอยู่ลอยสูงก็จริง แต่โซ่เราสามารถสั่งให้ยาวใช้งานง่ายๆ แบบนี้เลย ระยะโซ่เวลาเราสั่งผลิตนะครับ เราจะวัดระยะให้อยู่ระดับประมาณหน้าอกเพื่อให้ดึงไม่เอื้อมเกินไป ลองใช้งานดูนะครับนี่เห็นไหมปรับใบง่ายนิดเดียวนี่ง่ายนิดเดียวเดี๋ยวลองดึงขึ้นดูนะฮะ เนี่ยดึงแค่นี้เองครับ ระยะดึงก็จะไม่ได้แบบเอื้อมมากเกินไป จะอยู่ประมาณ คอหน้าอกแถวๆนี้ หรือจริงๆ ถ้าลูกค้าอยากบอกเซลล์เราให้ต่ำกว่านี้นิดหน่อยแจ้งเอาตามสะดวกนะครับ อันนี้เราให้อยู่ในระยะที่ไม่เกะกะสายตามากนักนี่เห็นไหมใช้งานง่าย ๆ นอกจากผ้าม่านแล้วมู่ลี่ ม่านพับ ม่านม้วนระบบโซ่ต่างๆ เหล่านี้เราสามารถเลือกระยะปรับระยะให้เหมาะสมกับการใช้งาน เรามีทีมเซลล์ช่วยดูแลแนะนำให้แน่นอนครับ